วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงเวทีนางงามที่สุดปังในขณะนี้กันบ้างครับ อย่างมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งแน่นอนว่าก็เพิ่งจะจบกันไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งผลงานของอิงฟ้าตัวแทนสาวไทย ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนๆ เธอก็เก็บเรียบจริงๆนะครับ ทำได้ดีทุกรอบเลย และสามารถคว้ารองอันดับที่ 1 มาครองได้สำเร็จครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนไทยที่ได้ตำแหน่งสูงสุดบนเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเลยนะครับ ตั้งแต่มีมา 10 ปีมานี้ และนอกจากนั้นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบราซิลด้วยนะครับ ที่คว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ บอกเลยว่าสมมงมากๆครับ ทั้งสูงสวยฉลาด สามารถเป็นตัวแทนขององค์กรในการปฏิบัติงานหน้าที่ต่างๆ ได้อย่างดีแน่นอนครับ ซึ่งแฟนๆชาวไทยเองก็ชื่นชอบเธอมากๆ เช่นเดียวกันครับ ก็ต้องขอปรบมือให้อิงฟ้านะครับ เธอเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมและดีเยี่ยมที่สุดแล้วครับ